คนที่จะรวย คนที่จะประสบความสำเร็จ มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ ไม่จมอยู่กับปัญหา ไม่โทษโชคชะตาว่าทำให้เราไม่เหมือนคนอื่น สิ่งสำคัญคือความตั้งใจ ความพยายาม แม้จะเจออุปสรรคมากมาย ก็จะพยายามก้าวผ่านมันไปให้ได้ เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com มองว่าหนึ่งในบุคคลตัวอย่างที่เป็นต้นแบบความสำเร็จได้อย่างดีคือ คุณสุเมธต่อสหกุล เจ้าของร้านพระรามเก้าไก่ย่าง ผู้ที่พลิกชีวิตจากที่เคยเป็นหนี้นับ 10 ล้าน ลงทุนเปิดร้านขายไก่ย่างริมทาง จนวันนี้กลายเป็นตำนานร้านไก่ย่างชื่อดังที่ใครก็รู้จัก และสามารถสร้างรายได้กว่า100 ล้านบาทต่อปี เจ๊งจากธุรกิจรับเหมา เป็นหนี้กว่า 10 ล้าน กว่าจะมาเป็นพระรามเก้าไก่ย่าง เส้นทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ คุณสุเมธแต่เดิมทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง ทำบ้านจัดสรรขาย ซึ่งมีลูกน้องนับร้อยคน แต่มาเจอวิกฤตต้มยำกุ้งในปี 2540 ลูกค้าหลายคนกู้ธนาคารไม่ผ่าน บ้านที่สร้างไว้ก็ขายไม่ได้ จนสุดท้ายคุณสุเมธต้องกลายเป็นหนี้กับธนาคาร ต้องขายที่ดิน ขายทรัพย์สินเพื่อหาเงินมาชำระหนี้ เมื่อชีวิตเกิดปัญหาจึงพาครอบครัวกลับมาบ้านเกิดที่อุดรธานี เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่องานก็ไม่มี เงินไม่มี และเรียกได้ว่าสิ้นเนื้อประดาตัวก็ได้ เมื่อกลับมาอยู่ที่อุดรยังไม่มีงานทำ รับจ้างนั่งเป็นหน้าม้าในร้านอาหารให้กับเพื่อนๆ แต่ยอดขายมันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้น อาจเป็นเพราะทำเลเปิดร้านไม่ดีด้วยตัดสินใจพาเพื่อนตระเวนหาทำเลใหม่ ระหว่างนั้นแวะทานไก่ย่าง แต่รู้สึกว่าทำไมไม่อร่อยเอาซะเลย จากจุดนี้ทำให้มองเห็นโอกาสว่าทำไมเราไม่เปิดร้านขายไก่ย่าง หลังจากคิดได้ก็ไม่รอช้าติดต่อหาวัตถุดิบคือไก่ย่างในอุดร และหาสูตรหมักไก่จากหลายที่ ผสมผสานจนได้สูตรที่ลงตัว และตัดสินใจกับครอบครัวสู้ชีวิตอีกครั้งด้วยการเปิดร้านขายไก่ย่าง เปิดร้านวันแรกขายไก่ได้ 17 ตัว กำไรแค่หลักร้อย การเปิดร้านเริ่มแรกเลือกที่จะลงทุนและขายแบบพอเพียง ใช้ประโยชน์จากสิ่งที่มีอยู่ ใช้ที่ดินของเพื่อนที่เคยเป็นจุดทิ้งเศษขยะ เศษกิ่งไม้ เศษดิน เศษปูน พัฒนาให้กลายเป็นจุดขายไก่ย่าง ที่อาศัยร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ มีโต๊ะเล็กๆ และเตาย่างไก่เพียง2เตา เป็นทำเลย่านปากพระราม9ซอย39ตอนนั้นป้ายชื่อร้านก็ไม่มี โต๊ะนั่งทานก็ไม่มี ลูกค้าช่วงนั้นจึงต้องซื้อกลับไปทานที่บ้านอย่างเดียว ในวันแรกขายไก่ได้ 17 ตัว ตัวละ 69 บาท รายได้ 1,173 บาท เหลือกำไรแค่ไม่กี่ร้อยบาท แต่ก็คิดว่ายังดีกว่าไม่มีรายได้ สุดท้ายเดินหน้าลุยต่อ ยิ่งขายยิ่งสนุก ยิ่งมีแรงฮึด ขายได้ประมาณ 1 เดือนสังเกตว่าเริ่มมีลูกค้ามากขึ้น จาก 17 ตัวในวันแรก ค่อยๆเพิ่มเป็น 20 ตัว 50 ตัว บางวันขายได้หลักร้อยตัวเลยก็มี ซึ่งนอกจากความอร่อยทำเลที่เปิดร้านก็มีส่วนสำคัญมาก แม้จะเป็นร้านเล็กๆ ไม่มีอะไรโดดเด่น แต่จุดนี้คือปากซอย คนเห็นง่าย รถที่ผ่านเข้าออกเมื่อเห็นมีคนมุง มีคนซื้อของก็เริ่มสนใจ ก็ทำให้มีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆด้วย จากร้านริมทางสู่พระรามเก้าไก่ย่างรายได้กว่า100 ล้านต่อปี เมื่อลูกค้าเริ่มมากขึ้นก็เริ่มมีความต้องการอยากได้เมนูที่หลากหลายทำให้คุณสุเมธต้องไปศึกษาการทำเมนูอื่นๆเพิ่มเติม เมื่อมีเมนูมากขึ้นลูกค้าก็เริ่มมากขึ้นทำให้ต้องขยายร้านตามไปด้วย สุดท้ายก็ได้เปิดร้านพระรามเก้าไก่ย่างอย่างเป็นทางการ โดยชื่อนี้มาจากลูกค้าประจำที่ช่วยกันตั้งให้ และเห็นว่าชื่อนี้เป็นสิริมงคลดี จึงใช้ชื่อนี้มาโดยตลอด โดยสาขาแรกก็อยู่ที่เดิมคือถนนพระราม9ซอย 39 ปัจจุบันอยู่บนเนื้อที่ราว 2 ไร่เศษ รับลูกค้าได้กว่า 600 คน นอกจากนี้เมื่อธุรกิจมีการเติบโตเป็นลำดับ จึงได้มีการพัฒนารูปแบบร้านและขยายสาขาเพิ่มขึ้น จนถึงตอนนี้รวมกว่า 6 สาขา รายได้ของพระรามเก้าไก่ย่างก็พัฒนาขึ้นมาเป็นลำดับจากหลัก 10 ล้านพัฒนาสูงสุดแตะกว่า100 ล้านต่อปี แม้ในแต่สถานการณ์โควิดระบาดก็มีการปรับแผนในการขาย และมีการขยายสาขาในช่วงที่ผ่านมาอีกด้วย พร้อมกันนี้ยังมีการพัฒนาเมนูใหม่ๆ ออกมาอย่างต่อเนื่องทำให้ชื่อร้านพระรามเก้าไก่ย่างกลายเป็นตำนานร้านไก่ย่างชื่อดังที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก คีย์เวิร์ดความสำเร็จพระรามเก้าไก่ย่าง สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนเกี่ยวกับความสำเร็จของร้านพระรามเก้าไก่ย่างไม่มีคำว่าโชคช่วย มีแต่ความตั้งใจและความพยายามเป็นสำคัญ โดยมีเคล็ดลับที่แนะนำให้คนอยากประสบความสำเร็จทำตามคือ ไม่ท้อแท้กับปัญหา ไม่ว่าจะเจอกับปัญหาหนักแค่ไหน อย่ายอมแพ้จงลุกขึ้นสู้ ไม่มีคำว่าสายเกินไป สิ่งที่เราเคยพลาดต้องมองให้เห็นเป็นบทเรียน ไม่มีคำว่าสายเกินไปถ้าใจเราสู้ คิดแล้วลงมือทำทันที ถ้าเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราคิดจะทำนั้นดี ต่อให้เราไม่มีเงินทุนก็ต้องหาวิธีเริ่มให้ได้ อย่าเอาแต่คิด เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส ในการเริ่มต้นอาจไม่มีอะไรง่าย แต่เราต้องเปลี่ยนจุดด้อยให้เป็นจุดเด่นให้ได้ ลูกค้าคือพระเจ้า การค้าที่ดีต้องให้ความสำคัญกับลูกค้า เพราะเขาคือคนที่จะทำให้ธุรกิจเราอยู่รอด ใส่ใจคุณภาพและบริการ มาตรฐานสินค้าและบริการคือสิ่งที่จะทำให้ลูกค้าประทับใจได้ ใส่ใจลูกน้องและทีมงาน ธุรกิจที่จะประสบความสำเร็จได้ไม่อาจเกิดบุคคลเดียว ดังนั้นต้องใส่ใจกับพนักงานและทีมงานด้วย ถือเป็นอีกหนึ่งธุรกิจตัวอย่างที่เส้นทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ และกว่าจะมีวันนี้ ผ่านอุปสรรคและปัญหามากมาย ในยุคที่เศรษฐกิจไม่เติบโตนัก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่สามารถเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ ทุกอย่างอยู่ที่แนวคิดและวิธีการปฏิบัติ รู้จักพลิกแพลงตามสถานการณ์ อาจเป็นการเริ่มต้นที่ยากลำบาก แต่ถ้ามุ่งมั่นตั้งใจจริง โอกาสประสบความสำเร็จก็มีมากเช่นกัน